ใครที่กำลังลดความอ้วนอยู่ ห้ามดูคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าจะทำให้คุณหิว หิว แล้วก็หิวจ้า วันนี้แม่ฝนจะพาทำแกงคั่วหอยแครงทำง่ายแต่อร่อยมากๆ ถ้าไม่เชื่อต้องลองทำดูนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องนำใบชะพลูแล้วก็ชะอม เลือกเฉพาะยอดที่อ่อนๆนำมาล้างให้สะอาด ใบชะพลูเนี่ยจะให้ดีจะต้องล้างทีละใบจะเยี่ยมมากๆเลย พอได้แล้วก็นำมาซอยเป็นเส้นแบบนี้จ้า การซอยแบบนี้เนี่ยจะทำให้แกงคั่วของเรานั้นมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาตินัวมากๆนั่นเองค่ะทุกคนจ๋า พอเราได้ผักเสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งกระทะ หรือถ้าจะใช้หม้อก็ได้ค่ะ เอาที่เราสะดวก ใส่พริกแกงลงไปตามด้วยกะปิ วันนี้แม่ฝนใช้พริกแกงใต้แล้วก็กะปิใต้ โอ้โห ทุกคนสีสันแล้วก็รสชาตินะคะ ร้อยได้แรงอกทุกคนจ๋า เดี๋ยววันหลังแม่ฝนจะมาบอกพิกัดนะคะ ว่าซื้อมาจากร้านไหนนะ ต่อไปก็จะมาปรุงรสด้วย ผงปรุงรส น้ำตาลปึก ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ ใส่ผงนัวด้วยก็จะดี ใส่เยอะก็นัวเยอะจ้ะ แล้วเราก็ใส่ใบชะพลูกับชะอมลงไป ถ้ามีหางกะทิเหลือก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ชิมรสชาติดูค่ะ รอน้ำแกงเดือดเราก็จะใส่หอยที่เราเตรียมเอาไว้ วันนี้แม่ฝนใช้หอยแครงแบบสำเร็จนะคะ ซื้อมาจากห้าง เพราะว่าหอยแครงสดหายากแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลย อย่าต้มนานเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวหอยของเราจะเหนียวนะจ๊ะ ดูจากสีสันแล้วทุกคนน่ากินมากๆ กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงหอมมาก